ปุณณภา เตชะโรจน์กุลค่ะ Founder and Owner Slim Concept และ Marisa Clinic นะคะ
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานเลย
ใช่แล้วครับผม
6 เดือนนะ6 เดือนแต่โควิดทำอะไรน้องณเดชน์ไม่ได้เลยนะคะ
ครับผม 6 เดือน ครับ
เพราะว่ายังผอมหุ่นดีเหมือนเดิม
โอ้ขอบคุณครับผม
ใช่แล้ว
เมื่อกี้คุณเอบีบอกว่ามันเป็นโปรแกรม wellness ใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมล่าสุดเลยที่เราเองเนี่ยออกมาเพื่อ จะเรียกว่าให้ลูกค้ามีสุขภาพที่ดีให้มีความแข็งแรงในภาวะโควิดแบบนี้ดีกว่า
ครับ อื
อันนี้เราเรียกนวัตกรรมตัวนี้ว่า
ม
BioCell คุณณเดชน์
ไบโอเซล
ค่ะเป็นตัวโปรแกรมที่ทั้ง Resell แล้วก็ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายด้วย
โอ้โห
ที่สำคัญไม่ต้องทำทั้งตัวเป็นการทำเฉพาะจุด
ครับ อืม
ฝ่ามือหน้าท้องสมมติว่าเป็น มีอาการปวดหลังหรือว่าปวดข้อเนี่ย
ครับ
เราสามารถเอาเครื่องเนี่ยค่ะวางที่ฝ่ามือแล้วก็วางที่ หน้าท้อง
หน้าท้องครับ
เป็นการกระตุ้นในจุดของทางเดินของพวกต่อมน้ำเหลือง ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการ
อืม
refresh
ครับ
เซลล์แข็งแรง แล้วก็
ครับ
หน้าที่สำคัญของตัว BioCell เลยเนี่ยคือ
ครับ
ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะมีความเสี่ยงน้อยลง
อืม
ในการที่จะเกิดโรคติดต่อ เพราะว่า
ครับ
สุขภาพข้างในของเราเนี่ยจะไม่อ่อนแอ